ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน OWNDAYS สยามสแควร์วัน ที่นี่เขาจัดเต็มรับเทศกาล Pride Month แบบน่ารักสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะ ทั้งการตกแต่งร้านที่สีสันสดใส มีความ Pride ทุกมุม แถมยังมีแว่นตาน่ารักน่ารักด้วย บอกเลยว่าต้องโดนค่ะ
ร้านเขาตกแต่งน่ารักมาก มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ เดินเข้าร้านปุ๊บก็สัมผัสได้ถึงความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่เลยค่ะ
และนี่คือไฮไลท์ของเราค่ะสำหรับคนที่ซื้อแว่นตาที่ OWNDAYS ตอนนี้ เขามีซองสุ่มพวงกุญแจน่ารักน่ารักมาให้ด้วย มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะ แต่ละสีนะก็จะมาพร้อมกับการ์ดข้อความฮิวใจดีๆ มาให้เพื่อนๆด้วยนะ
น่ารักมากๆเลยฟ้าใส
เดี๋ยวเราไปดูแว่นตากันต่อเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่ OWNDAYS แว่นตาเราก็น่ารักน่ารักเยอะเลยนะ อย่างที่ฟ้าใสถืออยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นแว่นตารุ่นนิเช่นะคะ แว่นตาทรง oversize น้ำหนักเบา วัสดุเป็น stainless steel บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตสุดๆไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้มินนี่เลือกใส่เป็นรุ่น Graph Bell GB 1039 เป็นทรงหยดน้ำ ถ้าใครมาร้าน OWNDAYS ช่วงนี้อย่าลืมลองใส่ดูนะคะ มีหลายทรงให้เลือกเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ
และอีกหนึ่งรุ่นที่พลาดไม่ได้เลยต้องเป็นรุ่น Snap ค่ะ เขามาพร้อมกับตัว Clip On เป็น Polarized Lens ช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีมาก ตอบโจทย์ทั้งแฟชั่นและฟังก์ชันเลยค่ะ
ใครที่อยากได้แว่นใหม่ แถมยังได้ร่วมเฉลิมฉลอง Pride Month แบบมีสไตล์ แวะมาที่ OWNDAYS ได้ทุกสาขาเลยนะคะ
อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆ ที่มุมทีม Pride ด้วยนะ แล้วแชร์ลงโซเชียลพร้อม #OwnDaysHappyPride ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย